เย็นสบายมากเลยเหรอคะ โอ้ยฟินค่ะฟิน โอ้ยมีซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน The Hulk
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ สามหมูซ่ามาเที่ยวที่คิงคองเขาค้อ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวพาน้องๆไปดูนะ เอากำลังซื้อกาแฟอยู่ โอ้โห ที่นี่ก็มีไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไดโนเสาร์อ้าปากกว้างมากเลย เฮ้ย มีอะไรอ่ะพี่ต้องพาน้องดูหน่อยเร็ว
ฮีโร่
เฮ้ย มีซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน The Hulk
แบทแมน
เอาพาไปดูใกล้ๆเลย ดูแบบใกล้ๆเลยนะ จับมือเลยนะ The Hulk The Hulk The Hulk เหมือนต้นน้ำเลยหรอก พี่โต้เป็นตัวอะไร แบทแมนหน่อย เป็นแบทแมนหน่อย นี่แบทแมน พี่โต้เป็นแบทแมน ทำท่าเหมือนแบทแมนด้วย ที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่ชมวิวที่ตรงเนี้ย เป็นกังหันลม ที่เขาค้อนะคะ เดี๋ยวไปดูคิงคองดีกว่า
ช้าง
ก่อนถึงช้าง เอ้ย ก่อนถึงคิงคองมีช้างแมมมอสด้วย หาดูยากมากเลยนะเนี่ย ช้างแมมมอสสูญพันธุ์ไปแล้วใช่ไหม โอ้ มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย
จับมือ
ของจริงของปลอม อ๋อ ของปลอมแม่คิดว่าของจริง ลอดท้องช้างหน่อย ทำมาจากอะไรพี่โต้เนี่ย
เอามาจากฟาง
อ๋อ ทำมาจากพวกหญ้าคา กลัวไหมกลัวไหม ลอดพร้อมกันเลย ลอดพร้อมกันเลย นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่แบบว่าถ้าผ่านมาทางเขาค้อมาเช็คอินได้เลยนะ สวยมากเลยนะวิวนะพี่โต้เนาะ นู่นวิวเป็นทุ่งกังหันลม แล้วเขาก็ทำเป็นจุดถ่ายรูปนะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปอ่ะ มีหลายจุดมากเลยนะคะ นี่ เฮ้ยพี่โต้เจออะไรอ่ะ
ผีเสื้อ
เจอผีเสื้อเหรอ
กำลังดูดน้ำหวานอยู่
อ๋อ ผีเสื้อกำลังดูดน้ำหวานอยู่ค่ะ
เรือวัดอะไรอ่ะ
ผีเสื้อดูดน้ำหวานไปทำอะไรรู้ไหม
เอาไปกิน
เอาไปกิน ผีเสื้อค่ะ
เกี่ยวกับ เอ้ย
ไม่ต้องกลัวค่ะ เขาไม่ทำอะไรค่ะ ผีเสื้อสวยๆ นี่ พี่ขึ้นไปบนคิงคองแล้ว ทำหน้าเหมือนคิงคองหน่อย มองหน้าคิงคองทำไง คิงคองกำลังทำอะไรอยู่อะ ระวังตกนะคะหอม โอ้เขามีชิงช้าให้เล่นด้วยเหรอครับ เอาขึ้นให้ได้ ขึ้นให้ได้ ต้องจับแล้วก็ค่อยๆขึ้นครับ นี่เดี๋ยวดูพี่โต้ดูพี่โต้ทำ นี่พี่โต้ทำเห็นไหม โอ้เล่นชิงช้าเหรออ้วน โอ้มาใกล้ๆแม่หน่อยมาใกล้ๆพี่น้ำขึ้นได้ไหม นี่ชิงช้าเล่นสนุกมากเลย
เริ่มเลยค่ะ เย้ อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ คิงคองเขาค้อนะคะ เย้ เป็นไงคะน้ำหอมสนุกไหมคะ หอมค่ะ
ตรงนี้เป็นวิวที่ถ่ายรูปใช่ไหมครับ เขาจะบอกว่าถึงแล้วคิงคองเขาค้อถ้าใครเกิดว่ามาขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้เพราะว่าจะเห็นวิวดีมาก นี่ วิวอย่างสวยงามมาก มองลงไปข้างล่าง ถึงจะตอนเที่ยงใช่ไหมแต่ว่าอากาศก็เย็นเนาะมีลมพัด อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราอยู่ข้างบนเขาเลย เย็นสบายมากเลยเหรอคะ โอ้ยฟินค่ะฟิน
ไม่เอาเอละอันนี้แหละดี
เหรออันนี้ดีสุดใช่ไหมโอโซนธรรมชาติใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะคะ เป็นรังนกสำหรับถ่ายรูป ตรงนี้ก็เป็นไดโนเสาร์อ่ะอ้าปากกินสามหมูซ่าแล้วเนี่ย ออกมาเร็วออกมาเดี๋ยวโดนกัดหมดตัวนะ โอ้ยโอ้ยกลัวกลัว โอ้กลัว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  ตรงนี้นะคะก็จะมีรถสองแถวไว้บริการด้วยนะคะ นี่ คนขับ ไปไหนกันเนี่ย
มันใช่แล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยให้ไวให้ไวเร็วรถจะออกแล้วค่ะรถจะออกแล้ว
ฉันขอไปขับรถก่อนแล้วนะ
เอาเป็นคนขับรถเหรอเอาโอเค
เร็วไปลงไหนไปลงไหนกันคะ
ลงไหนครับ
ลงปทุม
ขับให้ไวครับผู้โดยสารพร้อมแล้วไปเลย อ้าวช่วยกันช่วยกันบอกทางผู้โดยสารเอ้ยบอกทางคนขับด้วย ขึ้นให้ไวเร็วเร็วเร็วค่ะเร็ว ลงไหนคะเจ๊ เจ๊ลงไหนคะ
เจ๊ลงไหนคะ
เจ๊บอกว่าไม่ไหวแล้วเจ๊ปวดฉี่ ตัวนี้ตัวอะไรพี่น้ำ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน เดี๋ยวแม่พาไปดูหน้าไอรอนแมนเป็นยังไงนะ
แอนแมนด้วยนะ
นี่ไอรอนแมนเป็นอย่างนี้นะพี่น้ำบอก
มีแอนแมน
โอ้พี่โต้นั่นตัวอะไรครับ คอแล้วก็อะไรอ่ะ
ไอรอนแมนได้เหรอ
ใช่
น้องหอมนี่อะไร กัปตัน
กัปตันอเมริกาแล้วตัวนู้นล่ะครับ
อันเนี้ย
อะไรรัวขนาดนั้น
คือซูเปอร์แมน
อ่ะซูเปอร์แมน
อันนี้คือแบล็ควิโดว์
แบล็กวีโด
เอาอะไร
อันนี้อยู่ในเรื่องอะไรอ่ะ
Avenger
Avenger สามหมูซ่าก็ต้องลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สามหมูซ่าก็พามาดูที่คิงคองเขาค้อแล้ว เพื่อนๆผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมนะคะ แวะมานะคะสามหมูซ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายครับ